สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาดูกิ่งมะกรูดที่เสียบยอดไว้กับต้นส้มนะคะ กิ่งนี้รู้สึกว่าจะติดสองตาตุ่มของยอดใหม่นะคะ ผ่านนะคะกิ่งนี้นะคะ เราทำการตัดใบของส้มหรือว่ากิ่งออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำการเสียบยอดใหม่ เอามะกรูดเข้ามาแทนนะคะ เป็นการ บังคับให้ต้นเนี่ย หากินแล้วก็ส่งน้ำเลี้ยงเนี่ยมาที่กิ่งมะกรูดเท่านั้นนะคะ อันนี้คือกิ่งที่สองที่ว่าติดแล้วนะทุกคน เห็นไหมคะยอดใหม่ออกแล้วนะคะ ใจฟูมากเลยค่ะทุกคน คือต่อไปนี้เราจะมีต้นมะกรูดที่มีฐานต้นเป็นรากแก้วเป็นต้นส้มนะคะ ซึ่งเราเสริมรากไว้ห้ารากนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นมีปัญหานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยให้เขาหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นต้นที่มีรากแก้วนะคะ เพราะว่า ต้นส้มนี้ปลูกขึ้นมาจากเมล็ดนะคะ โอเคค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดเลิฟให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย